ถ้าพูดถึงพลังแห่งความเชื่อ ความศรัทธาของผู้คนในจังหวัดมหาสารคาม คงหนีไม่พ้น พลังศรัทธาที่มีต่อองค์พระธาตุนาดูน ซึ่งถือเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณ ที่มีประวัติอันยาวนานของจังหวัดมหาสารคาม แต่รู้หรือไม่ว่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ที่มีอาณาเขตติดกับอำเภอนาดูน ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียงให้ความเคารพบูชา นิยมเข้ามากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งเรื่องโชคลาภ การงานและการเงิน ณ ตำบลเมืองเตาแห่งนี้
โครงการนี้นะคะเกิดขึ้นจากทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ลงมาถ่ายทอดท่ารำบวงสรวงเจ้าศรีนครเตาให้กับชุมชนขึ้น และจากการพูดคุยกับชุมชนในครั้งนี้ทำให้เราทราบว่าในหลายๆจุดของชุมชน เกิดจากความเชื่อความศรัทธาของเขาทำให้สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ทำโครงการการท่องเที่ยวสายมูเชิงวัฒนธรรมขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลากหลายในละแวกนี้ และผู้คนที่มีความศรัทธาหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้บูชา รวมถึงวิถีชีวิต และอาหารพื้นถิ่นที่โดดเด่น ของชุมชนเมืองเตา ทำให้สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้เข้ามาสนับสนุนและผลักดันให้เกิดกิจกรรม การท่องเที่ยวแบบมูเตรู ตามความเชื่อและแรงศรัทธา เพื่อเปิดรับพลังชีวิตแบบ one day trip เกิดขึ้น
กิจกรรมการท่องเที่ยวสายมูเชิงวัฒนธรรมของชุมชนเมืองเตาร่วมกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในครั้งนี้ ชุมชนเมืองเตาได้จัดกิจกรรม ห้า กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง กราบสักการะองค์เจ้าพ่อศรีนครเตา มีการบวงสรวงและรำถวาย กิจกรรมที่สอง กราบสักการะองค์เจ้าพ่อศรีสงคราม ซึ่งเป็นเจ้าพ่อที่ชุมชนเมืองเตาให้ความเคารพศรัทธา กิจกรรมที่สาม เดินทางไปที่โฮมสเตย์เพื่อทำกิจกรรมข้าวเขิบโบราณและรับประทานอาหาร หลังจากนั้นเดินทางท่องเที่ยวสายมูรอบหมู่บ้าน เพื่อมาร่วมกิจกรรมที่สี่ ตกปลาหนุ่มปลาสาว เสร็จจากตกปลาหนุ่มปลาสาว เดินทางไปจุดที่ห้า เป็นจุดสุดท้ายคือกราบสักการะพระธาตุอินแปลงที่บ้านเหล่าตำบลเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
โครงการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเตรียมเมืองเตาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ช่วยผลักดันให้ชุมชนเมืองเตาที่มีทั้งพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กิจกรรมการท่องเที่ยวตามวิถีชีวิตในชุมชนที่หลากหลายและความพร้อมเพรียงของชาวชุมชนเมืองเตา พร้อมแล้วที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแบบมูเตลูแห่งใหม่ในจังหวัดมหาสารคาม
ในฐานะ นักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมกับสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาลัยราชภัฏมหาสารคาม สิ่งที่ประทับใจอย่างมากก็คือกิจกรรมที่จัดขึ้นให้บรรยากาศอีสานพื้นบ้านชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวชุมชนเมืองเตานะครับ สถานที่แห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
เที่ยวจุดแรกก็คือศาลเจ้าพ่อศรีนครเตานะครับจุดนี้นะครับพอลงไปถึงก็จะมีชาวบ้านมาต้อนรับมาฟ้อนรำให้ชมแล้วก็ประทับใจมากนะครับ
ได้มากราบไหว้เจ้าพ่อศรีนครเตา เจ้าพ่อศรีสงคราม
ศาลเจ้าพ่อศรีสงครามนะครับก็ไปไหว้ขอพรที่นั่นนะครับเสร็จแล้วก็เราก็จะไปต่อที่โฮมสเตย์นะครับวิถีชีวิตของชุมชนชุมชนของเราได้มีการทำขนมข้าวเขิบนะครับนักท่องเที่ยวเราได้มาทานนะครับก็อร่อยมากนะครับแล้วก็ทานข้าวเที่ยงที่นั่นก็จะเป็นการรับประทานอาหารพื้นเมืองนะครับ
สิ่งที่จะประทับใจตามมานั้นก็คืออาหารการกิน
เสร็จจากรับประทานอาหารเสร็จเราก็จะไปตกปลาที่บ่อน้ำโบราณนะครับที่อยู่รอบๆเมืองเตาของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมากราบไหว้พระธาตุอินแปงนะครับที่เรานับถือในเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
นักท่องเที่ยวที่มาเมืองเตาจะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความศรัทธา ได้พบกับความเชื่อปนความสุขกับกิจกรรมแบบมูเตรูในหนึ่งวัน ทั้งการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อศรีนครเตา เจ้าพ่อศรีสงคราม และพระธาตุอินแปลง ได้ชมบรรยากาศท้องถิ่นภายในชุมชน จากการนั่งรถอีแต๊กทดลองใช้ชีวิตแบบวิถีผู้คนเมืองเตาที่สวยงาม การได้ลองกิจกรรมตกปลาหนุ่มปลาสาว และที่สำคัญได้เห็นความมีน้ำใจไมตรีของผู้คนภายในชุมชน
อิ่มอกอิ่มใจที่ได้มาร่วมทำบุญ
ก็มีความสุขสนุกสนานนะครับบางคนที่ไม่เคยนั่งรถอีแต๊กนั่งรถไทยประดิษฐ์ก็ก็ลองมานั่งดูครับมีความสุขมากๆครับแล้วอากาศเย็นสบายครับผมขอเชิญนะครับ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามา ร่วมกิจกรรมพวกนี้ในโอกาสต่อไปครับ
จากกิจกรรมท่องเที่ยวแบบมูเตรู one day trip ของชุมชนเมืองเตา ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และผู้คนในชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักท่องเที่ยวจะได้รับความสุข ความอิ่มเอมตามแบบวิถีชีวิตของคนชุมชน อีกทั้งได้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนให้ความเคารพบูชาซึ่งจะส่งผลทางจิตใจให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวเมืองเตา มีความสุขความเจริญต่อไป และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในชุมชน ให้เกิดรายได้จากแรงศรัทธา เรียกได้ว่าก่อเกิดเศรษฐกิจแบบมูเตรูสี่รูปแบบคือ การได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ทดลองกิจกรรมชุมชน ได้กินอาหารพื้นถิ่นที่แสนอร่อย และได้ซื้อของฝากผลิตภัณฑ์ของชุมชน แรงศรัทธาคู่คนไทยไม่ใช่งมงายมาท่องเที่ยวชุมชนเมืองเตากันนะคะ